นี้ถ่ายจากวิหารเซียนชั้นสามไปด้านล่าง วิวจะสวยมากๆนะครับ นี่เป็น พระพุทธชินราช คำอาราธนาพระพุทธชินราช อิเมหิ นานาสกกาเรหิ อภิปูชิโต ทีกายุโกโหมิ อโรโคสุขิโต สิทธิกัมมัง สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง ปิยังมะมะ ประสิทธิลาโภชโยโหตุสัพพทา พุทธชินราชา อภิปาเลตุ นะโมพุทธายะสาธุ